คนเป็นไงล่ะ โอ้โห
Baby, you and I were born to your empty words and countless lies. Never.
อ่ะกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเซเลครับวันนี้ วันนี้ วันนี้ เราจะสุ่ม skin ลอเรียลกัน <laughs> ไม่รู้จะหมดกี่ตังค์ <laughs> ไม่รู้ตังค์ที่เตรียมมาจะพอเปล่า ก็หวังว่าตังค์มันจะพอ ต้องแนะนำอีกไหม เขาชื่อว่า รอเรียล Dimension ป่ะวะ น้องชื่อว่าอะไรวะ ดูตัวก่อน ชื่อว่า รอเรียล Dimension Breaker คือ skin effect แม่งแบบสวยอะ แต่ไม่รู้ว่าตังในกระเป๋าอะจะพอหรือเปล่า สิบครั้งสองร้อยเก้าสิบ ก็ได้ประมาณ ห้าครั้ง อันนี้เราสุ่มมาละสองขีด ไม่รู้ว่า จะถึงไหนนะ เขาบอกว่ายี่สิบเก้าตั๋วหนึ่งครั้งใช่ไหม ถ้าสิบครั้งสองร้อยเก้าสิบ เอามันต่างกันตรงไหนอะ ไม่มีส่วนลดเลยเหรอ ไปหนึ่งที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 กันหนึ่งทีกัน วอร์มด้วยสิบนี่คือหมายความว่าเราจะกดหนึ่งหรือสิบก็ไม่ต่างกันถูกไหม อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยคุณได้รับข้อเสนอการันตี ได้รับฮีโร่หรือ skin ที่คุณยังไม่ได้ในอีกสองครั้ง ขอบใจนะ ไม่ได้อยากได้ตัวอื่นนะกูกดเพราะกูอยากได้ตัวนี้ตัวเดียวอะ ไปอีกทีหนึ่งไป ไปอีกทีหนึ่งไป มา เสียงดังแบบนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็นึกว่าเสียงดังแล้วจะมา ที่ไหนได้ เสียงดังแล้วมันเงียบ ไป กระหึ่มขอกระหึ่มโหซาวเงียบ โหแล้วหลอดแม่งขึ้นอย่างช้าจาน จาน หลอดขึ้นโคตรช้าเลย ลั่นลั่นทุ่งแบบนี้ ไอ้เหี้ย ว่าเต็มกราฟกูดูทรงละ <laughs> กูว่ากูว่าเต็มกราฟ โอ้โหเงียบ คือมันจะมีหลอดวอลลุ่มเสียงอยู่เว้ย ถ้าแบบว่าเสียงเกมเบาก็คือไม่ได้อะเดี๋ยวเราเอาเอาพวกนี้ อ่า กูไม่ได้เล่นอยู่แล้ว นะกูไม่ได้เล่นอยู่แล้ว แลกสิบครั้งไม่ต้องแสดงอีก แลกไปเลย โอ้โหเงียบ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ไป เสียงพูดดังวนกดตู้ก่อนนะ <laughs> วนยังไง ว่าโดนเต็มกราฟอะดูทรงละมาเถอะ อ่าเห็นภาพ ชีวิต เห็นภาพชีวิตแล้ว เออเงียบ กูเห็นภาพละ บรรลัยแล้วทีเนี้ย อืมเงียบอยู่อีกเต็มกราฟจาน เต็มกราฟชัวร์อืมเต็มกราฟ เรียบร้อย เต็มหลอดแล้วเซเล กดที่อะไรก็ค่าเท่ากันหนึ่งทีกับสิบทีแม่งราคาตั๋วเท่ากันกูกดทีละหนึ่งดีกว่ากูยังมีความสุขกว่า เฮ้ยคือมันต้องถึงการันตีจริงๆเหรอวะ คือมันไม่มีโอกาสออกเหรอมีบีบอกไหม ไม่มีบอกด้วยเหรอ ไหนดูดิมีเลทไหม มีเลทไหม ไม่มีเลทด้วย นี่อ่ะสิบครั้งมันต้องลดสิบเปอร์เซ็นต์ดิทำไมกูไม่ได้ลดอ่ะ งงนี่ <laughs> ล้างมือบ่อยๆได้รับ skin ไอ้เหี้ยยังไงก็โดนอ่ะผมดูทรงแล้วนะ มันไม่ต้องมันไม่ต้องเติมเพิ่มก็ได้มั้งเอาแบบพอดีพอดีก็พอเกือบถึงอ่ะ อืม พัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง เต็มเต็ม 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 เติมสัตว์ เติม ตั๋วมา ตั๋วมา เฮ้ย ไม่ต้องถึงสิบทีก็ได้มั้งเนี่ยสิบทีอ่ะสิบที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 มาเสียงดังๆกระหึ่มเงียบกริบ เราสุ่มสิบแล้วเราก็เอาประวัติมาล้าง เนี่ยเราก็จะได้สามครั้ง สิบบวกสาม คุย สิบบวกหนึ่ง ไม่มีเหี้ยอะไรเลย คิดว่าต้องกดสิบไหม อันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะทุกคนหนึ่งในผลที่เลิกเล่นคือเนี่ยปกติอะไม่เติม แบบว่าถ้าไม่ใช่ skin ที่ชอบจริงๆแต่ว่ามันเป็นลอเรียว เดี๋ยวจะให้ดูลอเรียวว่าเก็บ skin ลอเรียวมาเยอะแค่ไหน คือถ้ากดอีกสิบทีแล้วแรกเนี่ยน่าจะพอดีแล้วนะ อ่ะ อ่ะพอละ ไม่มีเสียงดังเลยอะ โอ้โหเฮียแบบ แม่งโคตรท้อแท้จริง <laughs> เฮียอะไรเนี่ย โอ้โห ปาดเหงื่อเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ขอแบบเกือบการันตีแล้วได้ก็ได้อะ เกือบการันตีได้ไหมเอาแบบเกือบการันตีแล้วได้อะ โอ้โห นี่มี เต็มกราฟ เต็มกราฟดูทรง เต็มกราฟ อืมเอาเอาที่มึงพอใจเลย จะถึงละจะถึงละอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึง เออเอาเอาเอาให้เต็มกราฟเลย มีไว้ทำไมไม่ต้องเขียนหรอก ไม่ต้องเขียนหรอกว่าการันตีอ่ะเขียนไปเลยว่าสุ่มจนกว่าจะถึงตรงนี้ถึงจะได้เนี่ย ไอ้เหี้ย เปอร์เซ็นต์ก็ไม่เขียนนะเนี่ยเขียนไหมเปอร์เซ็นต์ skin ตรอเรียล Dimension Breaker ศูนย์จุดเจ็ด ดีนะ แม่งไม่เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ คุณนึกว่าเล่น อาร์ โอ drop การ์ดบอสเนี่ย มาเหอะมาเหอะพอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะนะมาได้ละจะต้องให้มันถึงการันตีเลยใช่ไหม อืม จะต้องให้มันถึงการันตีจริงๆเหรอ โอเค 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 ถึงได้แล้ว แม่ง อีกกี่ทีวะนะ อันนั้นคืออีกกี่ทีทีหนึ่งนะ ทีหนึ่งแล้วก็ แล้วก็แลกน่าจะถึงละคิดว่าน่าจะถึงละ ถึงยัง <laughs> อีกทีหนึ่ง แล้วก็แลก ครบละเนี่ยครบละ เนี่ยครบละ ครบละ ครบละ ยังอีกเหรอ ถึงแล้วมั้งโอ้ยเหี้ย จี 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 ทีเดียวยังไงก็ถึงแล้วรอบเนี้ย ใครที่แม่งเล่นมาถึงตรงนี้แล้วตังหมดนะจบเลย จบเลยชีวิตอะบอกเลยจบ โอเค นี่คือการสุ่ม โอ้โหนี่ขนาดกูสั่งเวอร์ฮีโร่ไปสองตัวเนี่ย ถึงยัง บรรลัยอะถึงเหอะ ยังไม่ถึงอีกโอ้ยจาน ปล่อยกูเถอะเราเลี้ยวไอเด็กไม่รักดี เสือก skin สวยซะงั้น ไม่ถึงอีกเหรอ ทำไมตอนท้ายมันเต็มกราฟยากจังวะ ฮะ เต็มยัง เต็มยัง มันไม่ยอมเต็มกราฟว่ะทุกคน มาเถอะลูก เออ โอ้ยเฮียมายาก มายากมาเย็น มาแบบลำบากแสนเข็ญ <laughs> เมื่อไหร่หลอดมันจะเต็มวะ เริ่มร้อนแล้วนะ อย่างอีก อย่างอีก หลอดไม่ยังไม่เต็มอีก เต็มเหอะ เต็มเหอะลูก เปลืองตังลูก เก็บไว้ให้คนอื่นเขาบ้าง <laughs> กดสิบครั้งทีเดียวถึงเลยครับ มันจะไปกดสิบครั้งทำไม เดี๋ยวมันเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด กูไม่เอาการันตีเฮียอะไรทั้งนั้น ไอ้ ถึงยากจัง โกงกูปะเนี่ย ต้องดีใจเหมือนสุ่มได้ปะเอ้ย เราเปิดได้แล้วเว้ย รอเลี้ยวไดเมนชั่นทุกคน เป็นไงล่ะ โอ้โห มันง่ายซะเหลือเกินการเปิดกาชาเกมเฮียนี่ แม่ง ชีวิต
次元の世界よ、降臨しなさい。
ตาสองสี ผู้หญิงคนนี้ เป็นหนึ่งในผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในกาแล็กซี่ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะใครก็ตามที่หมายปองอยากจับต้องตัวเธอ จะต้องเสียเงิน ไม่ต่ำกว่าสามพัน อืม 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 เออ เสียทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ กูจะบ้า แม่ง